ที่พี่บอกว่ารถร้านเราสวยเนี่ยสวยจริงไหมคะ
รถร้านเราสวยสวยจริงไหมอ๋อจะได้ยินพี่พูดบ่อยๆ กับลูกน้องว่าเฮ้ยเชื่อเถอะเชื่อมั่นรถพี่รถพี่สวยอะไรอย่างนี้นะพี่จะบอกเซลล์บ่อยๆ แล้วบอกการตลาดบ่อยๆบอกให้พูดได้เต็มปากเลยว่ารถพี่สวยจริงไหมพี่ประกอบธุรกิจรถมือสองมาเป็นเวลาปีนี้เข้าปีที่ยี่สิบหกนะก็หลักการเดิมคือหนึ่งรถต้องสวยตะเข็บเดิม ลูกค้าที่ซื้อรถจากร้านบอยรถบ้านมั่นใจได้ฝ่าจะเราจะซื้อมาแต่ละคันเนี่ยเราเช็คเลขไมล์ก่อน มีการเข้ามีการเช็คระยะศูนย์แล้วก็มีการรักษาที่ดีเยี่ยมจากเจ้าของ การรักษาที่ดีเยี่ยมประกอบด้วยอะไรบ้าง ล้างรถอย่างถูกวิธี จอดรถอย่างถูกวิธีมีที่จอดรถถูกไหมไม่ต้องถึงขนาดว่าไปติดแอร์ให้รถนะ เข้าศูนย์ทุกระยะ ขับรถถูกวิธีก็คือไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถคือเกรด A จะเป็นแบบนี้ ส่วนเกรดรองๆมาเนี่ยผมมองว่ามันก็จะมีบ้างนะประเภทขับรถไปเฉียวชนฟุตบาทถอยชนเสาบ้านสังเกตไหมสังเกตไหมลูกค้าจะถอยชนเสาบ้านบ่อยกันชนเย็นแฉลบไปตรงไอ้เขาเรียกบันท้ายบันท้ายบุบเข้าไปหน่อยนึงนะอันนี้โครงสร้างอย่างเดิมนะถือว่ามันไม่หนัก แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าไปโดนสิบล้อชนไม่เอานะ อันนี้ถอยชนเสา ไม่ได้ว่าถึงเข้าซับในถึงช่วงล่างอะไรนี่ไม่ได้นะ อันนี้ถือว่าถือว่าพี่พี่ไม่รับซื้ออยู่แล้ว ถ้ามีลูกค้ามา turn รถผมออกไปเนี่ย ผมก็อาจจะต้องบอกลูกค้าที่ซื้อต่อไปว่าคันนี้มีมีมานะ มีหน้ามามีหลังมานะ แต่ศูนย์ไม่เสีย คันนี้มาถึงห้องเครื่องนะคานหน้าเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยน ศูนย์ไม่เสียการขับขี่ปกติแอร์แบ็กไม่ระเบิด หรือถ้าระเบิดแล้วก็เปลี่ยนที่ศูนย์มาขับขี่ปกติลองไปตรวจสอบดู เลขไมล์ตรง ถ้าลูกค้ารับได้ก็ซื้อไป ลูกค้ารับไม่ได้เราก็ไม่ขายนะครับ เพราะว่าเราเราต้องการแบบนี้ก็บอกอยู่ตลอดนะครับ
อ่าแล้วอย่างเมื่อกี้อะค่ะพี่บอกว่ารถเราโครงสร้างเดิมโครงสร้างเดิมจริงใช่ไหมคะไม่ได้มีล้อแมวใช่ไหม
กู Inspection เนี่ยเขามาตรวจบริษัทเราเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรวจถ้ารถไม่สวยโครงสร้างไม่เดิมนะกู Inspection เขาไม่ให้ผ่านอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่ต้องกังวลอยู่แล้ว เรามีกู Inspection ติดอยู่ข้างบนมาตรฐานญี่ปุ่น ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามาตรฐานญี่ปุ่นเป็นยังไง เราขับรถญี่ปุ่นกันมา ทุกยี่ห้ออยู่แล้วมาตรฐานญี่ปุ่นเป็นไงนะครับต้องเป็นที่ยอมรับในระดับโลกเขาเขาเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องเรื่องรถสันดาปรถน้ำมันนะครับ ต้องยอมรับเขาตรงนี้ โครงสร้างเดิมแน่นอนรับประกันนะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าโครงสร้างไม่เดิม จากการที่ว่าเรารับ turn มาบางคันเราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปตั้งใจไปซื้อ เรารับ turn มานะบางคันซื้อมือสองมาจากเต็นท์นั้นเต็นท์นี้ ต้องการมาเปลี่ยนรถที่เราแล้วเราไม่มีที่ไป บางคันพี่ก็รับมานะไอ้เรื่องไมล์นี่ไม่ต้องกังวลนะ ไปเช็คได้เลยที่ศูนย์บริการ ว่ารถคันนี้มีการไปกลับไมล์กอไมล์หรือเปล่านะครับ สงสัยอะไรเนี่ยโทรมาถามผมได้ สายตรงเลยนะผมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าผมเป็นนายกเทศมนตรีด้วย สโลแกนผมมาที่บอยรถบ้าน มีครบจบทุกรุ่น รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย หวานเจี๊ยบ